สวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้อ่าพี่ตั้มนะจะให้พี่เพชรอยู่ต่อนะครับ แต่ว่าพี่นัทจะยอมหรือเปล่านะฮะยอมมาเอ้ยไอเพชรไออยู่ต่อได้นี่
นะ เอาเดี๋ยวไปส่ง
เอ้ยอยู่ตรงนี้
เออ
อาบน้ำยัง
อยู่ต่อไหม
ไหนอะ
อืม
ฮะ
อยู่ต่อกับอ่าไอ้ตั้มไอ้ตั้มไอ้ตั้มมีไปส่งไหม
แต่ แต่อยู่ไม่นานอยู่คืนนึงก็พรุ่งนี้ก็ไปส่งได้
เออ เนี่ย
เกรงใจพี่ตั้มนะแหมเราสิทำงานเราเราเห็นงานเดือกเด้
เออ นี่
เฮ็ดงานดึก
มันขึ้นกับดีลงานกัน
เออ
แต่เขาคุยโอ้หลายอย่างได้เปิดใจได้ผมขึ้นนี่
แม่น
หลายอย่างเลย
ผ่านร้อนผ่านหนาว
ได้ได้ได้ข่าว
อืม
เออ
ได้ข่าวว่านินทาเมียด้วยบ่
เอา
นี่ท่าตอนไหนเดี๋ยวนี้
นู่นไงมันเป็นคนบอกนู่นน่ะ
อืม เอา
ไม่ได้นินทาพูดตรงๆเลย
ตรงๆเลย
ใช่
เราพูดตรงๆ
เออ
เขาบอกเขาบอกว่าพี่นัทน่ะผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน
ป้าน้ำไป
อ่า
อืม
เอาไม่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวไงแก่ขนาดนี้แล้วนะพี่ดำเนาะ
ผ่าน
ผ่านลงน้ำแข็ง
ผ่านลงน้ำแข็ง
ผ่านหนาวทั้งโรงเลย
นะ ทั้งลงเลยและแล้วก็ผ่านไอ้นี่ด้วยอะไรนะ
ใหญ่มาก ผ่านร้อน
ผ่านไอ้นี่
อัน
บ่อน้ำร้อน
อ่าผ่านบ่อน้ำร้อน
ใช่
อืม
ผ่านกำแพง
ผ่านบ่อนะผ่านกำแพง
อืม
ผ่านร้อนดิ
ผ่านร้อน
อ่า
ตตอนนี้เราก็จะ
ได้เดี๋ยวหนูมีเบอร์พี่
เออ
มีเดี๋ยวขอไลน์พี่ตั้มไว้หนูจะไลน์วิดีโอคอลให้คุยกันทั้งวันเนี่ย
หืม เออ
เอาบ่เอื้อยใจบ่นี่อยู่ต่อนี่
แต่บอแต่บอ
เออใจบ่ไอ้ตั้นไปส่งมื้ออื่นมื้อเช้าไปส่งแล้ว
ฮะเจ้าก็ลองเอาเมียเจ้ามาไว้อย่างนี้บางทีอะเจ้า
เออ
โอ้ย
ไว้ใจบ่
เบียร์ก็แล้วแต่เด้เบียร์บ่ได้ในคัน
เอาเอาอย่างนี้
ฮะ
พี่เพชรกับพี่นัทอยู่นี่ เดี๋ยวผมไปส่งพรุ่งนี้
เออ เอ้ย เอาบ่เอาบ่ใจบ่
อ่า
บ่ใจดอกเพราะฝนตกที่บ้าน
เอ้ยเอา
เพราะเราต้องอยู่ร่วมกัน
เพราะเราต้องอยู่ร่วม
อ
อ่า
กัน
ืมบ่ใจตัวนี้
บ่ใจแล้ว
เอ้ยหวงหวงพี่เพชรนะพี่นัทหวงพี่เพชรมากเลย
ไม่ห่วงดอกเออไปอาบน้ำทันทีเถอะ
ไปแล้ว
ใครห้องเฮ็ด
เออเนาะห่วง
อืม
มีไหน
ทำไมเนาะ
อืม หวงทำไมอะนกมา ตอนนี้ก็กำลังเคลียร์ออเดอร์วันนี้เราก็จะ อ่ายังเคลียร์งานอีกนิดนึงนะทุกคนนะฮะก็
รอรอรถห้องเย็นมานะ แล้วก็จะส่งของให้ทุกท่าน
ฮะ ครับ
ครับผม
ใจเย็น
ตอนนี้แผนกแพ็คก็กำลังแพ็คของอยู่นะทุกคน
แมงสดิ้งในสต็อกเรามีเท่าไหร่
นะฮะ มีเยอะเลยหลายร้อยครับสามตู้สามตู้คอนเทนเนอร์ครับ
ว้าว
อืม
มันแซวเล่นสามตู้แช่ครับ
อ่ามันใช่ที่บ้านที่ก่อนนะเออ
อ่าสามตู้แช่
อืม
มันสงสาร
ไหนล่ะหนูยังไม่เห็นตู้แช่
ฮานาเออฮานาเห็นบ่
อยู่หลังบ้านอยู่ตรงข้างหลังโกดัง
เออพี่ตั้มเดี๋ยวหนูเอาแมงสดิ้งกลับบ้านด้วย
ครับผม ยินดีครับผม คุณจะเป็นห้าร้อยท่านแรกที่จะได้ไปเกาะเสม็ดดู
แม่น
อืม
เดียว
หนูจะเอาไปฝาก
พอครบห้าร้อยออเดอร์จะ
เอาไปฝากแม่ผู้ใหญ่
จับสลาก
แม่ผู้ใหญ่
อืม
ยินดี
ออฟฝากซื้อแมงกะดิ้งหนึ่งโล
หนึ่งโล
อืม
ว้าว
ผู้ใหญ่บ้านกกอก
อย่าติดใจในรสชาติ
โอ้
เพราะว่ามันมีไข่ทุกตัว
โอ้ใครโตเลยตอนนี้
มันต้องมีสักตัวหนึ่งอะฝาแฝดค่อยเนี่ย
ในในท้องมีไข่กี่กี่ฟอง
เบียร์ก็ยังงงอยู่
เออ ในท้องมีไข่กี่ฟอง
สักประมาณสามล้านฟองค่ะ
สามล้านฟอง
เบียร์ก็ยังงงอยู่ว่าเบียร์นี่เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย เพราะว่าเบียร์ก็มีไข่ไหม
นั่น
เออ
เฮ้ย
พี่นกล่ะ พี่นกก็เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ใครบอกว่าเบียร์มีไข่ไม่มีเนาะเนาะแตงอ่อนเนาะ
เออเออผู้
เบียร์ก็มี
ไอ้ไข่
เออ
ฮะ
ไอ้ไข่
ไม่เบียร์ไม่มีไข่
อันอันนี้สองปลาติดซอยกันเลยจ้ะ
ไข่ไอ้ไข่
เพราะว่าเนื้อมันบังไข่หมดแล้วพี่นกเลย
อ้าวอ้าว
อ่ะ
ไม่รู้ว่าไข่หรือเนื้อ
จ้ะหมายเลขเก้าค่ะ
ไข่ ไข่
อ่าเถียงให้นกบ่เจ้า
ไข่ไข่
ไข่ยัง
เออ
ว่าหนึ่งนี่
ไข่หำ
ไข่มันไม่มีไข่หำแล้วตอนเนี้ย
อ๋อ
มันไม่มีแล้ว เพราะว่าเนื้อมันบังไข่หำหมดแล้วพุงมัน
เออ
นั่น
บังไข่หำหมดแล้วไม่มีแล้ว มีแต่ไขมันนะดูมันนี่เออพี่นกนอนกับมันสงสัยเนี่ยเนี่ยหนูสงสัยแล้วนะนอนกันมาสองคืน
เออ
จ้ะ
เนี่ย
เอานอน
มันจะท้องหรือเปล่าเนี่ย
เออ
นอนนอนคน
ไม่ท้องเลย
นอนคนละฟังเด้อ
ไม่ท้องเลย
เป็นท่าน
เออ
ช่วงนี้หนาวไง
ไม่ท่าน
ช่วงนี้หนาว
อืม
เป็นท่าน
ไอ้นกนอนใส่นอนเตียงเนาะ
เองเอง
ไปแย่งที่นอน
อืม
ช่วงนี้หนาว
เธอดิโอ้หนูหนูนอนนี่สบายพี่ตั้มไม่
แต่กัน แต่แต่บ่เห็นได้แต่ว่าเบิ่งย้อนหลัง
ใช่ไหม
ฝันเลยเลย
อะไรอ
นอนเต็นท์สบาย
แต่บ่เบิ่งย้อนหลัง ได้ยินเสียงหัวแต่หัวก่อนแต่ว่าไปบ่ได้
ช่วงหนาวนี้ก็คือข้างเตียงก็จะมีแหนบนะพี่เบียร์
ครับ
เอาไปคีบออก
อืม
มันหด
ไม่โทษ
โอ้โห โอ้โห
เอาคือเหรอ
เออคืออยู่
โอ้โห
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องต้องขนาดนั้นเลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องมีแหนบด้วยเหรอพี่ตั้ม
ต้องมีแหนบเลยวะ
พกแหนบมาด้วยเหรอ
โอ้โห
พกแหนบมาด้วยเหรอ
แสดงว่า
แหมนอนแค่นี้ก็พกแหนบมาด้วย
ของเบียร์เนี่ย ไม่พี่ตั้มของเบียร์เท่านี้วก้อยนี่เอง รูรูเยี่ยวนะ
ดูมัน
เอ้ย
แตงอ่อนอย่าฟัง
เดี๋ยวฟังได้ไหม
อย่าฟังอย่าฟังไอ้ที่คุยเนี่ยไม่มีอะไรเลย
ไม่
แตงอ่อนเลย
จ้ะ
อืม
เออ
ไม่ได้ยินจ้ะไม่ได้ยิน
เออ ไม่ได้ยินเลยนะแตงอ่อนเนาะไม่มีอะไรเลย
จ้ะไม่ได้ยินเลย
เอาไอ้นกก็ซะเขาบอกว่าคนคนคนอันไหนใหญ่ก็สิเสียงใหญ่ได้ ไอ้นกใหญ่ปะ
มา
ไง
อ๋อ
ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งไอ้หนึ่ง
ไอ้ตังว้า
ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่ง
ว้า
มาจังไหนแหละ
ไปไหนแล้ว
ไอ้นกต้องไอ้นกต้องเฮ็ดเสียงใหญ่สิล่ะอุตส่าห์ส่งให้ไหมแต่ไอ้ตั้มนี่ใหญ่ใหญ่แน่นอนเลยไอ้ตั้มนี่
ร้อยโลได้ยัง แมงกะดิ้งร้อยโลยัง
โอ้ ของผมนี่
เนี่ย
บ่บ่ใหญ่เลยไอ้
เออ แต่เล้าใจบอกไปดิ
แต่เวลาปวดเหี่ยวนี่บ่ต้องลุกจากเตียงครับ
เอ้า
ลากออกไปคือสายยางเลยล่ะ
เดี๋ยวเราเราเจอคู่แข่งแล้ว
โอ้โห
เจอบ่ละ
เจอมาแหละ
ลากขึ้นไปคือสายยางนี่
โอ้โห
บ่ใหญ่แต่ยาวใช่ไหม
ทั้งใหญ่ทั้งยาวอ่ะ
เออ
รดน้ำต้นไม้ด้วยวะไอ้
ยากยาก
ลากลากไป
อืม
โอ้
บัด
ไอ้ตาม
บางมือข้านมันลากออกไปข้างนอกอะนะ
อืม
สักพักยักไผมันยางเหยียบเออเลย
ร้องดังเอิกเลยใช่ไหม
ปลา ปลาลึกละก็คือตอนนี้นะฮะเราก็น่าจะเสร็จงานก็จะน่าจะกลับวันนี้นะครับ ก็ยังมีงานอีก
จ้า
ยังไม่เสร็จนะครับผมก็กำลังเร่งนะทุกคน
อยู
ดึงได้อยู่จ้ะแต่ว่ามันบ่อน
ให้กันนะครับ
นะฮะ
มันมันบ่มีแนวอันเรามี
ผู้จัดการ
มัน
ของไร่ดีดีฟาร์ม
หนึ่งสองสามสี่
ครับ
สี่ได้
ครับทำงานหามรุ่งหามค่ำเลยเนาะพี่ตั้มเนาะสองวันนี้เนาะ
อือฮึ มือมือใหม่มันก็เลยเป็นแบบเอ่อลงหน้าลงหลังนะ
ลงหน้าลงหลัง
เราจะไม่ให้พลาดเลย
นี่ FC ดูออเดอร์แล้วกันนี่นี่ทุกท่าน
นะ อ่า
อืม
อยู่ในกำมือพี่ตั้มคนเดียว
จ้ะ
กำลังจะติดสติกเกอร์ เพราะว่ารอรถมารับ
ได้เราแต่งให้เอา
อืม
ต่อไปเราจะชำนาญมากขึ้น
คือจะไม่ให้พลาดเลย
นะ อันนั้นก็เป็นโรงงานนะ ของของ
ทุกออเดอร์ที่โอนโอนเงินมา
ของสาวสาววัยสะพัง
อื้อหือ
พังไหนก็ไม่รู้
ตั้งซ้าย
ฮะพังซ้าย
อื้อหือ
อืมมาดิ
คือบาทนี่
คือระบาดเนี่ย
กำลังเตรียมแพ็คส่งกันแล้ว
ทางซ้าย
ทางซ้าย
มุกนี้ซื้อครับ
มุกนี้ซื้อใช่ไหม
เป็นครั้งแรกที่ได้ยินคำนี้
นะหนูหวังว่าพี่ตั้มจะไปเยือนระเบียงเคียงดาวที่บ้านหนูหน่อยนะพี่ตั้ม
โอ้ระเบียงเคียงดาวด้วย
ใช่มีผับสามสลึงอยู่บนบ้านด้วย
อือหือ
สนใจไหมพี่ตั้มชิลมาก
เต้นเลยนะ เต้นเลย
ใช่
ผับ
ไปไปวันนี้เลยไหม <laughs> ไปส่งหนูไง
เอาก็
เดี๋ยวหนูก็กลับมาส่งพี่ตั้มไง
อ่ะ
ไม่พี่พี่นาต้องส่งส่งตัวล่อก่อนส่งพี่เพชรอยู่กับพี่ตั้มก่อนคืนนี้นะแล้วก็เราก็กลับไปก่อนแล้วก็พี่ตั้มไปส่งพี่เพชรไงเอาตัว
ใช่
ถามถามมีเพชรที่ทิ้งเมียได้บ่
ล่อไง เอา
ได้
ได้
เฮ้ย พี่นก ไอ้โคกอยู่ใส่วะเนี่ย โคกลืมไอ้โคก
อ่ะโอเคอันนี้ครบ
โคกเอ้ย
อืม
อันนี้ที่เราจดมา
หนึ่งสองสามอันนี้ครบ
นะทุกคนนี่ เรากำลังเคลียร์ส่งลูกค้าก่อนนะครับอ่าคลิปนี้ก็เอาไปแค่นี้ก่อนเด้อทุกคนนะฮะก็น่าจะกลับวันนี้นะครับก็กำลัง
ไม่ดู
สองกระปุกห้าออเดอร์
เคลียร์งานให้เสร็จอีก ในเหลืออีกอีกนิดนึงนะครับทุกคนนะฮะก็ขอบคุณทุกคนให้การรับชมนะครับสวัสดีครับ
ออเดอร์ สองกระปุกห้ากล่อง